สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมยิ่งครับ ช่องดูพระดีครับ วันนี้นะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้กับ EP แกะกล่องพระใหม่ครับ วันนี้ นั่นเลยครับที่อยู่ด้านหน้าของทุกท่านนะครับ พระใหม่ รุ่นนี้ครับ ร้อนแรงเหลือเกินนะครับ เหรียญรวยหมื่นล้านนะครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญสวยมาก เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ชมนะครับ และก็ เหรียญนี้บอกได้เลยว่า แหม่น่าเก็บมากๆครับผมสวยนะครับ แล้วสร้างมาเยอะด้วยนะครับ ทีมงานเสือคาบดาบหรือพงเพ้า นะครับพงเพ้าพระเครื่องโคราชการันตีครับ ผู้สร้างเหรียญเสือคาบดาบ ทั้งหลวงพ่อทองและหลวงพ่อพัดที่ ดังและก็ติดลมบนไปแล้วนะครับ มาดูกันครับว่า รูปลักษณะของเหรียญแล้วก็แบบของเหรียญนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ไปชมพร้อมกันครับ ทั้งหมดนะฮะทั้งหมดนะครับนี่ครับกล่องที่อยู่ด้านหน้านั้นมีจำนวน100เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญที่โชว์นั้นนะครับเหรียญที่โชว์อยู่นี้นะฮะ เหรียญที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญชุดแถมยกลังครับ ได้มาแค่1เหรียญเท่านั้นเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ซื้อยกลังมีได้เหรียญเดียวเลยนะครับผมส่วนในลังนะฮะ100เหรียญนั้นจะมีเนื้อเงินอยู่3เหรียญนะครับโอ้โหสนุกแน่นอนครับรายการนี้ดูครับ นี่คือเหรียญตัวอย่างนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ลงยาแดงหน้าหลังนะครับ สวยมาก เหรียญนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูคู่กันนะครับเรื่อยๆว่ารายการตัวอย่างนั้นเป็นยังไง นะครับ แล้วก็ตัวเหรียญละเอียดนะครับ ยันอักขระต่างๆ ความคมชัดของเหรียญ องค์หลวงพ่อนะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ เหมือนมากนะครับ จัดวางลักษณะการจัดวางนั้นตำแหน่งขององค์หลวงพ่อแล้วก็ไก่แล้วก็ยันนั้น เหมาะสมครับนะครับ จัดวางได้สวยแล้วก็ทำบล็อกสวยอุ้ย น่าเก็บมากครับเหรียญนี้นะครับวันนี้นะครับ ผมมี100เหรียญครับทุกท่านนี่ ผมมีอยู่100เหรียญในลังนี้เต็มๆเลย เต็มๆเลยครับเห็นไหมครับเต็มๆเลย เนื้อเงินครบนะฮะ3เหรียญนะครับนี่เอาดึงเหรียญนี้ออกเพราะฉะนั้น1ลังมี100เหรียญ เดี๋ยวคืนนี้นะครับเราจะจัดให้ทุกท่านได้เช่าหาบูชากันเดี๋ยวผมจะทำการคละนะครับ คละแล้วก็ลงเบอร์ให้ทุกท่านได้เลือกกันนะครับ ก็ระหว่างนี้ผมก็จะขึ้นภาพเหรียญตัวอย่างให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวไปคละพร้อมกันดีกว่าครับ มาครับมาคละกันเลยมาคละกันนะครับ100เหรียญ นี่ คละลงตะกร้าเรียบร้อย นี่ครับ คละก่อนเดี๋ยวผมจะเรียงเบอร์นะครับ ในนี้มี100เหรียญแน่นอนนะครับเดี๋ยวคละนะครับ คละอีกหลายๆรอบเลย มีเนื้อเงินการันตีอยู่แล้วนะครับ3เหรียญ3เหรียญ แล้วก็รายการนะครับสวยมากๆเดี๋ยวขึ้นตัวอย่างให้ดูเรื่อยๆนะครับรายการลงยาอู้สวย สร้างน้อยครับสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยมากนะครับจำนวนใบรายการนี้มีขึ้นให้ดูใครชอบเหรียญไหนใครชอบแบบไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นใบรายการให้ดูด้วยนะครับแล้วปักไว้ ด้วยนะครับใครอยากเล่นรายการไหนก็ลองสุ่มดูนะครับว่าวัดดวงกันดูเดี๋ยวผมเขียนเบอร์ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอลงเดี๋ยวลงเบอร์ให้เลยครับผม
เสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยครับทุกท่านนี่เลยครับผมนี่เลยครับ100เหรียญนะครับ100เบอร์นะครับ ครบนะครับครบพร้อมเนื้อเงินในกล่องนี้3เหรียญ นะครับ ท่านใดนะครับอยากเล่นอยาก เก็บสะสมบูชาโดยรายการโดยเป็นการลุ้นนะฮะลุ้นเนื้อเราจะได้เนื้ออะไรก็วัดดวงกันมานะครับ บอกได้เลยว่าสวยทุกเหรียญนะครับสวยทุกเหรียญรายการลงยาสวยมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่ำคืนนี้นะครับเราเจอกันนะครับ ในไลฟ์สดนะครับผมเตรียมให้ทุกท่านแล้วนะครับ วันค่ำคืนนี้จะมีโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับคืนนี้เท่านั้นนะครับ และคืนต่อไปก็จะขายในราคาเต็มแล้วนะครับเจอกันนะครับในไลฟ์สดหรือ ท่านใดเพิ่งดูนะครับฝากกด Subscribe ช่องและก็ กด ติดตามนะครับแล้วก็ แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามานะครับแอดไลน์แอด พระดีมีแอดด้านล่างนะครับแอดอยู่ตรงนี้จืดนะครับ แล้วเราจะแจ้งเตือนนะครับในขณะตอนที่เราไลฟ์สดนะครับฝากกดติดตามด้วยครับ เจอกันคืนนี้นะครับสวัสดีครับ